สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านค่ะ พบกับน้ำหนึ่งเพชรยนต์พาชมรถมือสองคลิปนี้น้ำหนึ่งจะพามารับชมรถเข้าใหม่ค่ะ กับรถแนว crossover มาอีกแล้ว ตัวนี้เป็น Toyota ซี เอช อาร์ หนึ่งจุดแปด ตัวมิดเครื่องยนต์เบนซินล้วนปี สองพันสิบแปด ค่ะ คันนี้ไม่อยู่ประมาณแสนสามการันตีสภาพเดิมนะคะพี่จ๋า คันนี้รู้สึกว่าน่าจะว่างและมีอยู่คันเดียวด้วยนะคะ เพราะว่านอกนั้นก็ติดจองไปหมดแล้วนะ หายไปแล้วนะ แล้วก็กลับเข้ามาอีกหนึ่งคันค่ะนะ ตัวนี้เป็นตัว Toyota ซี เอช อาร์ เครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย ค่ะ ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบแปด การันตีสภาพเดิมเลย รถไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำ เล่มไม่มีชำรุดสูญหาย ไม่มีตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังใดๆทั้งสิ้น ไม่อยู่ประมาณแสนแสนสาม หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพันโลอยู่ประมาณนี้ค่ะนะ เมื่อกี้แอบเดินไปพูดไปด้วยแล้วก็ตาเหลือบไปไปส่องสคบด้วยนะคะ คันนี้ก็ออกห้างป้ายแดงนะ ตัวมิดจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านสามหมื่นเก้าพัน ออกห้างป้ายแดงนะคะพี่ แล้วก็ในเรื่องของความดูแลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยางแบตเตอรี่ต่างๆ นี่เลยดูแลกับไทยพลัสของเพชรยนต์ของเราเองค่ะนะ ขออนุญาตแพนกล้องสักนิดนึงค่ะนะ เพชรยนต์ก็ตรงนี้น้ำหนึ่งอยู่ที่สาขาสุวินทวงศ์ สี่สิบหก ค่ะ มีรถให้เลือกมากถึง สี่ร้อย คันเลย ใครที่สนใจรถสวยคัดเกรดก็ทักเข้ามาหรือเข้ามารับชมได้ค่ะ พี่จ๋าโทรมาหาน้ำหนึ่งได้ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม หรือว่าแอดไลน์ได้เลยนะ ตัวนี้เป็น Toyota ซี เอช อาร์ หนึ่งจุดแปด Hybrid Mid นะคะ ปี สองพันสิบแปด พารับชมรอบๆคันนะคะ ตัวนี้โครงสร้างตัวรถโครงสร้างตัวถังนะคะ ก็โครงสร้างเดียวกับ Camry เลยนะ โครงสร้าง ที เอ็น จี เอ นะ แล้วก็รถรุ่นนี้นะคะ ขับสนุกถนนเกาะยึดได้ดีนะคะ เลี้ยวโค้งเกาะถนนได้ดีเลยนะ มาดูไฟหน้าค่ะ รุ่นนี้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ และได้เซ็นเซอร์ กะระยะด้านหน้า นี่ค่ะ ได้เซ็นเซอร์ด้านหน้าด้วย ไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะ ป้ายทะเบียน แปด กไก่คระคัง เก้าเจ็ดหกหนึ่ง กรุงเทพมหานคร ในส่วนของแม็กค่ะ ได้เป็นแม็กสีเงิน แม็กสีเงินค่ะ นี่ แม็กขอบ สิบเจ็ด นิ้ว แม็กขอบ สิบเจ็ด นิ้วค่ะ สองหนึ่งห้าทับหกสิบ อาร์ สิบเจ็ด นี่ค่ะ สภาพตัวรถนะคะ กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้า ที่เปิดด้านนอกได้เป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ กับด้านข้างนะคะ ด้านหน้านะคะ คิ้วซุ้มล้อนะคะ ได้เป็นสีดำนี่ แล้วก็ตรงนี้ก็มีการตัดโครเมียมเล็กๆน้อยๆนะคะ ภายในค่ะ อ่ะ ดูด้านนอกก่อนกระจกนะคะ สัญญาณการขโมยนะ กระจกเดิม ภาษีพรบ เดี๋ยวเรามีการต่อให้ แล้วก็ด้านหน้าค่ะ กระจกด้านหน้าก็ได้กระจกตาโตโยต้ากระจกเดิมเช่นเดียวกัน รับประกันโครงสร้างตัวรถค่ะ นี่เสารับสัญญาณนะคะ ได้เป็นแบบครีบฉลาม ส่วนภายในนะ โอ้โห นี่นะคะ เอกสารอยู่ครบถุงลม ยู เอส บี คู่มือการใช้นะคะ อยู่ครบเลย อ่ะ แล้วก็ มาเปิดดูกันก่อน เปิดดูตรงนี้ มีอะไรอีก นี่มีเทคนิคการใช้เอาอยู่ครบนะคะ ภาษีพรบเดี๋ยวเรามีการต่อให้นี่หกแปดธันวานะคะพี่จ๋า ก็ทักเข้ามา ได้เลยอะนี่ นี่อะ มีคู่มือการใช้อยู่ครบถุงลม ยู เอส บี นะคะ มี รีโมงรีโมทนะคะอ่ะก็คือ อยู่ครบตรงนี้ อ่ะใส่เข้าไปก่อน นี่ คอนโซลด้านหน้า เบาะได้เป็นเบาะหนังนะคะ แล้วก็มีรูระบายความร้อนนะคะ ในส่วนของตรงช่วงตรงตรงกลางหลังด้วย รุ่นนี้นะคะเอ่อตัวเอ่อ Toyota ซี เอช อาร์ Toyota นะ <laughs> Toyota ซี เอช อาร์ ค่ะพี่จ๋าก็เอ่อรุ่นนี้นะเขาจะไม่ได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะ ต่อให้เป็นตัวท็อปรุ่นนี้ก็จะได้เป็นเบาะปรับแบบ manual นะคะ แต่ว่าได้เป็นเบรกมือไฟฟ้านะคะ แต่ได้เพิ่มเอ่อ dual zone นะคะ คือแอร์แอร์แยกอิสระซ้ายขวานะแยกแอร์แยกอิสระซ้ายขวาหมายถึงว่าเวลาเราเปิดแอร์นะคะ ก็คือแอร์มันจะอุณหภูมิเท่ากันหมด แต่รุ่นนี้คันนี้แอร์สามารถแยกปรับได้ สมมุติฝั่งนั้นร้อนก็คือปรับให้หนาว ตรงนี้หนาวใช่ไหมแล้วก็ปรับให้เบานะก็คือแยกอิสระไม่ต้องแย่งกันนะคะอ่ะ หน้าจอ touch screen มีกล้องมองหลังขณะถอยจอด นี่ค่ะ สภาพตัวรถ อ่ะมา เปิดดู ด้านใน ด้านในนะคะ นี่ แล้วก็เบาะตรงนี้สามารถพับได้ เบาะสามารถพับได้ค่ะ อ่ะเดี๋ยวหนึ่งพับให้ดูตรงนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวไปเปิดด้านท้ายให้ดูค่ะ โครงสร้างตัวรถค่ะ แข็งแกร่งนะคะ นี่ รูปทรงเขาแบบดูมีเอกลักษณ์นะคะ Toyota ซี เอช อาร์ ดูแบบมีเอกลักษณ์ด้านท้ายนะ นี่ มีกล้องมองหลังขณะถอยจอด ที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะคะ ตา Toyota ไฟเบรกดวงที่สามนะคะ อ่ะ เปิดด้านท้ายนี่เห็นไหม ก็คือเมื่อกี้น้ำหนึ่งพับเบาะไว้ใช่ไหมคะ แล้วก็ ด้านท้ายนะคะ อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงนะคะ ก็ได้เป็นอุปกรณ์ปะยางฉุกเฉินเข้ามา โครงสร้างตัวรถโครงสร้างเดิมเลยนะคะ รถ การันตีโครงสร้างเดิม รถไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำ หากเจอหลักฐานมีการตัดแต่ง ตัดต่อเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังนำหลักฐานมาได้เลยค่ะ เรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวน ใครสนใจรถนะคะ สภาพตัวรถโครงสร้างเดิมที่ขาเข้ามาหาน้ำหนึ่งได้เลยนะมีการตรวจสภาพตัวรถให้ด้วยนะคะ เราให้เป็นแบบเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ไปเลย นี่ ด้านท้าย ด้านข้าง ล้อแม็กค่ะ ได้ดิสเบรกสี่ล้อนะคะ อ่ะ เปิดดูเลย สนใจทักเข้ามาได้ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม ได้เป็นเบาะหนังนะคะ สภาพตัวรถเดิมสวยเลย นี่ค่ะ สนใจก็ทักเข้ามาได้นะคะ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน จะผ่อนอยู่ประมาณ แปดพันสี่ร้อย ผ่อนอยู่ประมาณ แปดพันสี่ร้อย ค่ะ เครดิตดีจัดยอดได้เต็มนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะ นอกจากเป็นเบาะปรับแมนนวลนะคะ แต่ว่าตรงนี้ตัวดันหลังอะค่ะ เขาจะดันแบบไฟฟ้านะ ตัวดันหลังดันแบบไฟฟ้า พวงมาลัยมีฟังก์ชันด้านซ้ายด้านขวา มี cruise control ให้ด้วย ได้เป็นปุ่ม push start ค่ะนะคะ ภายในนี่ สภาพตัวรถเดิมสวยค่ะ เลขไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพัน โล รถไม่ช้ำ รถไม่ช้ำ ตัวรถเดิมๆ สภาพตัวรถเดิมๆ สนใจก็ทักเข้ามา มาดูห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างดีกว่านะคะ มาดูห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างดีกว่า ใครสนใจรถสวยคัดเกรดก็ทักเข้ามาได้นะคะ พี่จ๋ารถคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าใช้ ใครแบบว่ากำลังมองหารถแนว crossover รถแนวเหมือนแบบว่า เอ่อ คล้ายๆ รถแฮชแบ็กห้าประตูแต่ว่ายกสูงนะ ยกสูงเพื่อวิสัยทัศน์ที่ดีกว่านะคะ นี่แนว เอส ยู วี นะคะ ก็ประมาณนี้เนี่ยค่ะ เบาะแถวที่สองพับได้ มาดูห้องเครื่องด้านหน้ากัน มาดูห้องเครื่องด้านหน้ากัน นี่ค่ะ ห้องเครื่องด้านหน้า เป็นเครื่อง Duo วี วี ที ไอ นะคะ ก่อนปล่อยเราก็จะเช็คในส่วนของแบตเตอรี่ ดูในเรื่องของน้ำมันเครื่องให้นะคะ นี่ค่ะ คือห้องเครื่องด้านหน้า สภาพตัวรถเบ้าโช้คนะคะ นี่ค่ะ สนใจก็ทักเข้ามาได้ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม โครงสร้างตัวรถ โครงสร้างหลัก โครงสร้างเดิม รถสวยคัดเกรด ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำ ทักเข้ามาได้เลย นี่ค่ะ แผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรง คำเตือน มก.อยู่ครบชัดเจน สติ๊กเกอร์ ข้อควรระวังอยู่ครบชัดเจน คันนี้นะคะ Toyota ซี เอช อาร์ หนึ่งจุดแปด เป็นตัวมิดนะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนนะคะ ปี สองพันสิบแปด ไมล์อยู่ หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพัน โล ออกห้างป้ายแดง หนึ่งล้านสามหมื่นเก้าพัน คันนี้เหลือเพียงแค่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน โอ้โห ประหยัดไป หลายแสนเลยเกินครึ่งเลยนะคะ จะผ่อนอยู่ประมาณ แปดพันสี่ร้อย จัดยอดได้สนใจทักเข้ามาค่ะ มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้าน มีบริการส่งรถสไลด์ คันนี้สภาพสวยจริง สนใจก็ทักเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วก็ช่วงนี้มีโปรโมชั่นนะคะ รับประกันเครื่องเกียร์นะคะ ให้ไปเลยซ่อมศูนย์หนึ่งปี สนใจก็ทักเข้ามาหาน้ำหนึ่งได้ค่ะ เอาละค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อนค่ะ จะเจอกันใหม่ได้ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ